ชี้ผมให้กระลอกสำเร็จจริงๆนะเนี่ย
เมจุ่มมากเลย
ต้นเหมือนมากอ่ะแบบ
ชอบเมจุ่มมากเลย
ก็พี่เมย์เนี่ย ใช่เลยอ่ะ
เธอต้องปรับปรุงท่านั่งนะ
ถ้านั่งอย่างนี้จริงเหรอ แล้วอาโบจีออกอย่างนั้นด้วยเหรอ
ใส่กางเกง
ปาก
ก็เล่นได้
เมื่อยไปหมดแล้วอ่ะ เข้าสู่เด็กที่นู่นเป็นไงบ้าง18คนที่นู่นโอเคไหม
เลิก
โอเคฉันจะดู class dance
class dance ดูสิ
ฉันเหนื่อยอ่ะ
ฉันหัวเราะจนเหนื่อยไปหมดแล้วทั้งวันเลยเนี่ย
เมื่อกี้เห็นนมกูจุ๋มไม่ตรงนะ เฟรมไปจัดด้วยเห็นไหม
เฟรมไปจูน
เฟรมไปแบบ
จัดระเบียบ
มันไม่ตรง มีเสียง
เช้าต้องเป็นเธอแน่เลย
ฉันตื่นเต้นมาก
ฉันว่าแกต้องไอ้คชาต้องเป็นนิวแน่เลย
คาชาต้องเป็นนิวแน่เลย
ใครจะเป็นคุณนิววะ
มาแล้วมาแล้ว
ใครเป็นมืออะเตย
นึกว่าเต่าเป็นครูเคียง แล้ว ต้นเป็นครูเตย
ไม่
เราว่าคชาเป็นครูเตย
แดนใช่ไหมแดน
เราว่าคชาเป็นเธอ
ฉันว่าคชาเป็นเธอ
ชาเลิศเหรอ
ใครเป็นตุ้ย
นางเลิศเหรอต้นนี่
ต้นกับคชาต้นต้องเป็นตุ้ย
ต้นล้อค่ะที่
สุดฤทธิ์อะ
เออใช่ใช่
สุดฤทธิ์อะ
เต้นกันแบบกระจาย
คิดดู
เออปรากฏใส่เสื้อตุ้ยที่อยู่ข้างนอกมา
อะไร
ปากยังแดง
ฮัลโหลของเพื่อน
ไปมุดใต้ถุนไหนมันฮะ
อ้าวเด็กๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนิวสวัสดีครับคุณเคียง
คุณสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้คุณนิวจะพาเด็กๆวอร์มนะคะ อ่ะ อย่า หาพื้นที่ให้ตัวเองค่ะ เคียงกับเพลงสิ เอาเพลงนั้นอะเพลงที่สองอะ
นอกจากมี
เห็นยังเจอยัง
เพลงไหนไหนคุณนิว
เพลงไหน
โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเพลงนี้แหละ มือคอนะคะ ทำสิคะ ขึ้นค่ะ คราวนี้ก้มศีรษะลงนะคะก้มศีรษะลง แล้วขึ้นหลังแบน
หลังแบนหลังแบนลูกหลังแบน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 ลูกหลังแบน
Reverse ค่ะ reverse อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆค่ะ
หลังแบนแบนหลังแบนแบน
ทีนี้ เดี๋ยวจะสอนพอยเท้านะคะ อย่างนี้ไปข้างหน้านะคะ
นิ้วโป้ง
พอยเท้าพอยเท้าเอานิ้
หลังตรง
วโป้งนะคะไปหันไปทางนิ้วก้อยค่ะนิ้วก้อย นิ้วก้อย
ไปทางนิ้วก้อย
โอเคค่ะ ทีนี้เราจะยืดเส้น นั่งลงค่ะนี่ค่ะ ต้อง
ให้อยู่เจมให้อยู่
สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้ว ต้องทำได้แล้วนะคะ
ขาตึงขาตึงขาตึง ดีดี
ครูเคียงดูสิ เคียงดูภาษาสิ
ขาตรงลูกขา
ต้องทำได้แล้วนะสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้ว
ดีดีดี ดีมาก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 เจมเอาใหม่ลูก เพื่อนคนอื่นเขาทำได้หมดแล้วนะเร็ว
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างค่ะ เจมดีเจมดีมากเจมดี เฟรมดีค่ะเฟรมดี นั่งลงค่ะนั่งลง เท้าไปพอยเท้าด้วยค่ะพอยเท้า เอาตัวไป หาเข่าค่ะ
โอ้เป๊ะมันหาไม่ต้องหาดูตัวมัน
เคียงดูเจมดิเคียงดูเจม โอเคดีมากดีมากเฟรมดีมากดีมาก วอร์มเสร็จแล้วพอแล้ว ลุกลุกลุก อย่าอู้ เร็ว
คุณนิวนี่เดี๋ยวไปตามคุณตุ้ยก่อน
ตามคุณตุ้ย
คุณตุ้ยคุณตุ้ย
เฮ้ย ตุ้ยคุณเตย
เดี๋ยวคุณตุ้ยจะนำวอร์ม
ตุ้ยน้ำบอม
ฝากตุ้ยด้วยนะ ฝากตุ้ยด้วยนะ
ได้
เดี๋ยวคุณนิวมา
คุณนิวไปไหนคุณนิวไปไหน จะบอกอะไรนะ มันต้องเป็น
เสื้ออยู่ไหน
พวกเยอะไอ้ต้นมันต้องเป็นพวกเยอะ
คุณเตยล่ะ เอามา ฮันนี่บอมแล้วเหรอ กลางออกอีกกลางออก เอาย่อย่อ เจมย่อ ลงอีก จะบอกว่าการเป็นแดนเซอร์ดีมันต้องมี isolation ยังทำกันไม่ได้เลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สุดฤทธิ์ปะสุดฤทธิ์ปะ
อะไรของมัน แปะอ่ะ
ครูคะถือไมค์สิคะคุณจะได้
ขาข้างซ้าย สองข้างพร้อมกัน เอางี้ ทำท่าคุณตุ้ย
เกงมันคับอ่ะ
กระโดดอ่ะ
ลั่นเหรอ ลั่นใส่หน้าเหรอ
ลอยลอยลอย อ๋อแก้มยุ้ยแก้มละลาย
อ่ะแยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวไปซ้อมนะ
คุณเตยไม่มาเลยครับ
คุณเตยอยู่ไหนล่ะ
อ่ะรอคุณเตยรอคุณเตย เดี๋ยวคุณเตยมา
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเต้นฮิปฮอปกันนะลูก เราต้องนะเดี๋ยวครูจะสอนท่านี้นะครูเตยสอนท่านี้นะ ฝั่งนี้นะลูกฝั่งนี้นะลูกฝั่งนี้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 ลูก ศอกศอกลูกศอกศอกศอก ศอกลูกศอกศอก ศอกทำศอกนี้ลูกศอก ทำศอกนี้ลูก ไม่ใช่แพ้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ลูกไม่ใช่อย่างนี้ลูกศอกศอกศอกอย่างนี้ลูกศอก เนี่ยศอก อย่างนี้ลูกอย่างนี้ลูก ศอก ใช้ท้องนะศอกไม่ได้ท้องนะ ศอกนี่ลูก ศอกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าใช้เอวเฟรมอย่าใช้เอวไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องอย่างนี้ลูกมันต้องอย่างนี้ศอกนี้ลูกศอกศอกอ่ะศอกนี้อ่ะถูกต้นถูกถูกต้นถูกถูกอ่ะศอกนี้ลูกไม่ใช่เจมส์เจมส์ไม่ใช่อย่าใช้เอวเอวต้องใช้ท้องศอก กระแทกกระแทกเขาต้องเหมือนเด้งเด้งศอกเด้งมาศอกเด้งขึ้นไป โอเคนะ5 6 7 8 1 2 3 4 5เฟลไม่ใช่ไม่ใช่เอว ใช้ท้องใช้ท้องลูก ศอกกระแทกท้องอะลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ศอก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 ทำให้ครูเตยดูสินะดูสิ อ่ะ5 6 7 8ชาไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกไม่ใช่อย่างนี้ลูก ครูเตยปวดหัว ในคืนคอนเสิร์ตวันเสาร์เมื่อวานอ่ะ ท่าที่ครูเตยให้ไปอ่ะมันเปลี่ยนหมดเลยลูกลูกขึ้นไปเต้นบนเวทีอ่ะมันไม่ใช่ท่าที่ครูให้ไป มันเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้ลูกมันต้องเต้นแบบแข็งแรงล็อกล็อกล็อกอย่างนี้ลูกไม่ใช่เต้นก็ยุ่ยมันไม่ใช่ครูไม่ได้สอนอย่างนี้ เอาไงดีเนี่ย เหนื่อยนะเนี่ย เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปฝึกดีกว่า เดี๋ยว แพรวพชาไปกับคุณนิวนะเจมส์ พี่ต้น เฟรมไปกับครูเคียงโอเค ไป
คุณเคียงอยู่นี่ เฮ้ย
ไปเปลี่ยนฉากไป
มีหลายฉากมีหลายฉาก เหนื่อย
เคียงไม่ว่าโหนกแก้มเยอะมาก
เก็บรายละเอียดเยอะเกินไป
ส่องกระจกเช็คเรา
พูดเหมือนมากเลยพูดเหมือนกันมาก
เหมือนมากตอบได้เหมือนมาก
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
ไม่แต่เวลาเตยสอนจะไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกแบบไอ้ลูกเลยจะเยอะ
ลูกใช่ลูก
มันต้องแข็งแรงขึ้นไปบนเสาอะไร
มากเลย
เร็วมาก
แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า